น้องคนดูคลิปวันนี้เราได้ทำการในบุกแมปคนไทยแอบไปแฝงตัวในกองตำรวจใช้ชีวิตยศสูงแบบเนียนๆแบบตำรวจจนทำให้เจ้าของแมปถึงขั้นอาละวาดหนักสุดๆแต่ก่อนจะมาถึงจุดนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เฮ้ยวันหยุดแบบนี้เนี่ยไม่รู้จะเล่นอะไรเลยนะอยู่ๆเนี่ยก็อยากเล่นแบบคนไทยขึ้นมาเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยไปเจอ map หนึ่งนะเป็น map ตำรวจกำลังมี FC เล่นอยู่ด้วย
ใช่รอยัลไทยไม่ใช่เหรอชื่อเซิร์ฟน่ะ
เฮ้ยอันนี้มันสถานที่ใหม่นี่ อุ้ยเบียวตาอานะพวกมึงอ่ะอ๋อนี่กูถอนสายบัวแม่งเลย <laughs> ถอนสายบัวใส่ดิ
คุณเซมาคุณเซมา
ไหนคุณเจมมาเข้ามาได้สักพักนึงอะอยู่ๆก็มี FC คนอื่นตามเข้ามากันเรื่อยๆนะมาแล้ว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 
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูถอนสายบัวระหว่างเดินเลยแหละตอนแรกเนี่ยที่เข้ามานึกว่าเป็นคุณเซแต่สักพักนึงมันไม่ใช่ว่ะเอ๊ะเดี๋ยว
เฮ้ยน้อง
ไม่ใช่ ไอ้ฉันน้อง กูถามจริงๆนะว่ามึงคิดตามกูมาทุกที่จริงๆเหรอเนี่ยแล้วเหมือนพวกทหารเนี่ยเขาอยากเล่นกับพวกเรามากนะพยายามมาสั่งให้เราทำนู่นทำนี่แต่ว่าเราจะไม่ทำนะเพราะว่ายศของเราเนี่ยเป็นยศนายล้านนะซึ่งสูงกว่าทุกคนอยู่แน่นอนเรื่องอะไรจะไปทำตาม <laughs> ขอทานนี่แถวตรงนี่กูสั่งทหาร กูสั่งทหารแถวตรงตามระเบียบพรรค <laughs> ฉันคือนายล้านคุณเจมส์กำลังเตรียมต่อแถว ถอนใส่บัวยาหมื่นลี้
เข้าแถว
ไอ้กูไม่ฟังเพราะกูเป็นนายล้านตอนนี้เราจะเปลี่ยนให้นายแสนหมิวนะคะมาเป็นคนบัญชาการแทนแถวตรง นั่งกดตรงไหนวะแถวตรงวะถอนใส่บัว หันหลัง หลังอย่างงี้สิหลังหันหมุนหันหมุน ไม่มีใครหันถูกเลยเข้ากลุ่มมันโดนจับโดนจับพี่โดนจับพี่โดนจับ ไม่เข้าไม่กูไปแล้วกูไปเลยไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังด้วยกูไปเลยกูไป <laughs> ต่อยมวยดีกว่ามึงแน่จริงมันหนึ่งกูมาทหารตรงกันนี่ เอ๊ะทำไมเดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละ ไม่มีใครเล่นด้วยไม่มีใครเล่นด้วยเหมือนทหารเนี่ยเขาอยากเล่นด้วยนะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเขานะก็เลยเดินหนีออกมาขอโทษด้วยนะคุณทหารนี่เหล่าทหารของเรากำลังตามมากันยืนตามยืนตามบล็อกยืนตามบล็อก ไม่มีใครคุยกับเขาเลยน้องคอมไปเข้ากลุ่มมาได้ชุดทหารแล้วมึงใครฝึกตรงนี้เข้าคุกเอากูเข้ากูอยากเข้าคุก
จับกูให้หมด
อยากกินกูโดนแล้วล่ะกูโดนแล้วล่ะตามมาตามมาทุกคนตามมาเราจะพาไปที่แห่งคุกนะคุกเบียวทหารทั้งหลายมาดูสิว่าเขาจะทำยังไงกับพวกเราเนี่ยนะคุกสรุปว่าที่นี่เนี่ยเหมือนจะไม่มีคุกนะเขาก็เลยปล่อยเราไปไม่งั้นเนี่ยน่าจะมันน่าดู อะไร
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า แล้วเดินพาเหรดหนีเดินพาเหรดเดินพาเหรดเอ้ยมันจะยิงมันยิงกูมันยิงมันยิงมันใช้อำนาจในทางที่ผิดแล้ว
กูอยู่ตรงศาลาละกันมึงเข้ามาแล้วมึงเลี้ยวซ้าย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นกองกูเห็นกองก่อกบฏ
มึงเข้ามา
เดินเป็นทัวร์ทริปเลย แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะ เรื่องราวอันวิปลาสวุ่นวายมันก็ได้เกิดต่อจากนี้เนี่ยแหละ เมื่อเจ้าของเซิร์ฟลงมาจัดการเองมึงมันถือปืนมันถือปืนมึงมันถือปืนไอ้
มือ ไปแล้วไอ้สัส
พวกเบียวทหารนะมึงอ๋อเจ้าของเซิร์ฟนี่เจ้าของนี่ใช่ไหม
พี่แป้ง พี่แป้ง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
อุ้ย
พี่แป้งดูกู
ไหนไหนไหน
กระหม่อมขอเดชะ
ให้กูอยากไปบ้างทำยังไงกูหาวิธีก่อน
พี่แป้งกูใส่ชุดราชการละ
ไหน แอบแฝงแอบแฝงกูอยากเข้ามาก
พี่หมิว
ว้ายว้ายว้าย
พี่มิวพี่มิว พี่มิว พี่มิวพี่มิวพี่มิวเขาก็เป็นคนของราชการนะมึงจะทำทำไมพี่เปิดแล้วปะเปิดแล้ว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 ไปห้องไปห้องเราจะไปเปลี่ยนชุดกันหอ
กระหม่อมขอเดชะ
ก็มาขอเดชะ จงถอนสายบัวอ๋อมันมีที่ยืนอยู่ที่ยืนปกติตรงนั้นที่ยืนกันอะหรือไปเปิด space พูดดีวะจะต้องพิมพ์เดี๋ยวก่อนนะหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะไปเปิด space ใน Discord นะ จะได้ชวน FC เนี่ยเข้ามาเล่นตรงนี้กัน ใครนะคะที่อยู่ในเซิร์ฟตอนนี้ ถ้าอยู่กดกระโดดหนึ่งที โอเคโอเคคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วต้องมีอะไรบ้างวะตามระเบียบพัก
ถอนใส่บัว
เดี๋ยวกูจะดูนะว่าจะมีใครที่ไม่อยู่ใน space บ้าง <laughs> กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
กางแขนกางแขน
อ๋อได้มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วทีโพสทีโพสกลางแขนกลางแขนสุดฤทธิ์
เดี๋ยวต่อไปขอท่ามันทยาหัดมันทยาหัด
วันทยาฮัต
อ่ะได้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 
ไม่ได้อะไรก่อน
ไหว้แล้วก็โค้งคำนับไหว้เสร็จแล้วโค้งคำนับ
ใช่ โคคำนับมันก่อนเลย เราจะทำตามนี้ทุกคนจะต้องแถวตรงก่อนแถวตรงเสร็จแล้วก็ตามระเบียบพักถอนสายบัวแล้วก็ไหว้แล้วก็ค่อยโค้งคำนับนะคะเอาตามนี้
มึง
1 2 3เริ่มท่าที่หนึ่ง
เมื่อกี้สั่งอะไรไปลืมแล้ว ไปเราไปรับชุดราชการกันไปตอนนี้
นี่นะคะ ทุกคนตามมาค่ะ
เราจะได้
ทุกคนจงฟังนะคะ ทุกคนเป็นแค่นายสิบส่วนพวกกูเนี่ยคือนายแสนกับนายล้าน ถ้าอยากจะขึ้นยศเนี่ยก็ต้องขึ้นในระดับหลักหน่วยตอนนี้ทุกคนเป็นแค่นายหน่วยนะคะก็เป็นแค่หลักเลข
ในหน่วย
เดี๋ยวดู
เดียวเท่านั้น
ตามหนังเดินพาเหรดถ้าเดินใช้ท่าเดินพาเหรด
ว้าว อ๋อท่าเดินพาเหรดทำท่าเดินพาเหรดค่ะ จะได้รู้สึกขึงขัง
แล้วก็เลือกเลยใครเป็นผู้หญิงชุดนี้ผู้ชายชุดนี้กูใส่ชุดนี้ละกันผู้ชาย
โอ เคโอเคโอเควิมาแล้วมาแล้วทุกคนเลือกหมวกค่ะ
หมวกใส่ไม่ได้ปะมันจะใส่ไม่ได้
เออว่ะหมวกใส่ไม่ได้
มึงรู้ป่ะราชเลขานุการนะพระบาทสมเด็จ
ไหนไหน
พระเจ้าอยู่หัว
ไหนไหนไหน มึงยืนโคตรอะไรกูขำวะทุกคนอะต่อแถวตรงค่ะแถวตรงค่ะเดี๋ยวจะตามเข้ามานะคะ ทุกคนเอาเข้ามาเลยค่ะ ทีละคนตามแถวค่ะเอ๊ะใครคนไหนไปหาย ก็ตกใจหมดเลยทุกคนจงไปยืนชิดผนังอย่างนี้ค่ะทุกคนต้องชิดหันนะคะหันหน้าเข้ากำแพงค่ะทุกคนไม่มีสิทธิ์มองหน้าในแสนกับในร้านนะคะทุกคนหันหน้าชิดเข้ากำแพงไปค่ะ
มันมีหอใหญ่อยู่เดี๋ยวพาไปหอ
ที่ใคร
เอาทุกคนออกมาค่ะทุกคนจบภารกิจ
ใหญ่ตามมาทุกคน
roleplay ตรงนี้แล้วเราไปหออย่างกันต่อ
จบ
โอ้โห
เดินท่าพาเหรดค่ะรักษาพระองค์ไปอะทุกคนวิโห
เราไปหอใหญ่ อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
แต่เขาทำสวยจริง
อุ้ยดูพี่แป๊ก
อุ้ยเฮ้ย
ชุดที่ขั้นกว่าเรียนได้ปะ
เออชุดที่ขั้นกว่าเดี๋ยวพวกเราต้องไป
อุ้ยห้องประชุม
ห้องประชุมเหรอ
อ๋อไหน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 
อ๋อนี่แหละพี่หมิวไปค่ะ
คนขาเชิญนั่งกันค่ะ
เชิญเรียน
ถอนใส่บัวก่อนนั่งถอนใส่บัวกันก่อนนั่ง
จะ
กูนั่งไม่ได้เฮีย
จ่าสิบซาเซม
มึงหาเก้าอี้อื่นก็ได้กล้อง
นั่งไม่ได้ก็กลับไป
กูนั่งตรงนี้
โอ้โห รองจ่าสิบซาเซมจากการที่ไปดู คุณกับจ่าสิบม่านเป็นไงบ้าง
คลิปนี้ได้ลงไหมกูอยากรู้แค่นั้นแหละ
มีคำถามอื่นไหมที่มันลงได้นายแสนครับมันมีคนยังไม่ได้แต่งกายเดี๋ยวต้องพาเขาไปแต่งกายก่อนนะครับ
จาก เรามีพระไงเรานิมนต์พระมาเหรอ
เอามาเปิดพิธี
นี่รีกก่อนขอบคุณที่ว่างขอบคุณที่ว่างดู
โอเคทุกคนเอา
อ้าว
โอ้
อ้าวอ้าว
โหกูกำลังสนุกกับการเดียวทหารเลยอะไรเนี่ยแล้วเป็นไงทุกคนอุ้ยจ้าไปอยู่ตรงนี้หน่อยค่ะตรงพุ่มหญ้าได้ไหมคะจะได้รู้ว่ามีใครอยู่ในดิสโอเคพวกเราได้ทั้งหมดไม่มีใครแล้วแหละ
ไปทุกคนสามทุกคนใช้ท่าเดินพาเหรดทุกคนต้องใช้ท่าเดินพาเหรด
ใช่กดทุกคนกดท่าขวามือจะมีปุ่ม
ได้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  ได้มาเลย
emote แล้วก็กดเดินพาเลทค่ะ โคตรเจ๋งเลยพลังของอุ้ยจ้าโอ้ยแล้วก็ต้องกระโดดข้ามด้วยนะคะเพราะเป็นการแข่งม้า
อุ้ยมึงเจ้าของแมปบอกให้เข้ากลุ่มกันหมดเลย
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้า
เออไปครับไปครับไปครับ
ไม่เข้าไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าคุณจะเล่นแล้วออก
ไปครับ ทุกคนเปลี่ยน emote เป็นวิ่งทุกคนเปลี่ยน emote เป็นวิ่ง
กดตัววิ่ง
เปลี่ยนเป็น
จะได้
กดตัววิ่ง
วิ่งครับเปลี่ยนเป็นวิ่งครับเป็นวิ่งเป็นวิ่งเป็นวิ่ง
วิ่งเร็วขึ้น
กำลังฝึกที่เปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ตรงไหนวะข้างหน้าเลยใช่ไหม
หน้าข้างหน้าข้างหน้าเมื่อกี้กูเห็นคนถือปืนล่องหน
เออพี่เดิน the face อะ
ไม่เป็นไรเขาคงอยากมาดูแหละว่าเราทำอะไรกัน
เว้ยเมื่อกี้
ทุกคนตามมา
กูไม่เล่นกับใครทั้งนั้นที่เป็นยศกูเล่นกับพ่อมึงตาย
ถอยถอยเลยถอยเลย
ไม่เป็นบ้าอะไร แย่แล้วไงล่ะแม่งใช้กำลังแล้วทหารที่นี่ไม่ใช่กำลังแล้วทุกคนเป็นอะไรหรือเปล่า
กูก็ไม่รู้
นั่นเป็นกูอยู่ท่าเนี้ยไปค่ะไปค่ะไปกันต่อไปต่อทุกคนยังปลอดภัยดีใช่ไหมคะเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเออขอบคุณที่พามาที่เดิน
พระหลงอ๋อ
the face นะทุกคนนั่งอ่ะทุกคนนั่งเลือกที่นั่งเลยเลือกที่นั่งทุกคนเลือกที่นั่ง
เลือกคนเลือกที่นั่งค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะ
อยากเดินให้ทุกคนดูนะว่าการเดินต้องเดินยังไง
มึงกูยังค้างกับอี
กองลงทุกคนดูนะถ้าทุกคนจะเดินทุกคนนั่งก่อนตอนแรกทุกคนจะนั่งอย่างนี้แล้วทุกคนก็เดินมา
อ่า
ทุกคนดูหมิวนะดูหมิวนะนี่ต้องเดินอย่างนี้เดินท่าพาเลทก่อน
เลือกท่าพาเลท แล้วก็กดหันขวา ไม่หันให้กูล่ะ
มึงต้องหันเอง
แล้วก็หัน <laughs> แล้วก็ไปยืนตรงนี้ต้องยืนให้ตรงเอ็กทองทองนี่นะเห็นทองทองนี่ไหมแล้วก็กดหันขวาแล้วก็กดหัน
เออต้องทองทองนี่ทองทอง
แล้วก็หันทุกคนก็กดถอดใส่บู <laughs> พอเสร็จทุกคนก็หันกลับแล้วทุกคนก็เดินพาเลทลงทุกคนต้องมองเสื้อฟ้าคนนี้ก่อนแล้วก็โค้งคำนับ
<laughs> ง่าย
แล้วทุกคนก็เดินลงไปได้เลย
เดินลงนี่ค่ะไม่ยากใช่ไหมคะการเล่นจะเรียงตามลำดับตามจำนวนคนที่นั่งเริ่มจากซ้ายมือสุดนะคะลุกขึ้นมาเลยค่ะคุณ
แล้วก็มานั่ง จบ ใช่ ใช่ค่ะ
HP ค่ะ
และทุกครั้งที่แบบว่าลุกไปเราต้องกระเถิบเก้าอี้นะทุกคนไม่ค่ะเริ่มค่ะ
<laughs>
คือ
อะไร
คืออะไร
ถอดใส่บัวสิถอดใส่
มีเพลงประกอบ ทำดีทำดีทำดีเอาลงไปลงไป
เออเก่งมากเก่งมาก
เลื่อนขั้นเป็นนายสิบเหมือนเดิมคนต่อไปเชิญจ้ะ
อ่ะ เอาทุกคน
เอ็มจะเปิดเพลงทำห่าอะไรว่ากูติดลิขสิทธิ์ปิดแม่งคนนี้เขามีแบบความแบบว่านี่นะเออเขาเอา
เออเขาเซียนอ่ะ
นั่งสมาธิอะ
ไหนถอนสายบัว เก่งมากค่ะโอเคเลื่อนขั้นเป็นนายสิบนะคะเชิญไปนั่งต่อ
แล้วก็เดินลงมาอ่ะ มากระเดิบกระเดิบจ้ากระเดิบ
ขยับหน่อยครับ
ที่คุณ
กระเดิบ
ขยับ
HP
กระเดิบกระเดิบจ้า
หน่อย
ขวาสุดได้เลยค่ะ
กระเดิบกระเดิบน้องมากค่ะ
อุ้ยคนนี้คิวแน่นคนนี้คิวเป๊ะคนนี้คิวเป๊ะ
เออคนนี้รู้งานรู้งาน
เลยรู้งานคนนี้รู้งานคิวเป๊ะ
รู้งานรู้งานรู้งาน
เอาเฮ้ยผิดมันต้องโค้งคำนับสิ
กลับกลับ
กล
กลับัมาก่อน
บนะ หักคะแนนนะหักคะแนนจิตพิสัยนะนี่ คนต่อไปเตรียมตัวนะคะน้องคอมจะเตรียมลงเวทีแล้วค่ะเก่งมากค่ะน้องคอมลงไปเลยค่ะจ่าสิบคอม
เก่งมากลงค่ะ
ระหว่างนี้คือกูว่าบริการแย่งซีนมากค่ะไอร่า ทุกคนค่ะทุกคนเตรียมลุกมาให้หมดเลยค่ะคนที่ยังนั่งอยู่เราจะเรียงคิวกันแบบไม่สนคิวแล้วค่ะทุกคนเราจะรุมเดินพาเหรดด้วยกันแล้วก็โค้งคำนับมั่วๆหมดเลยค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ
แย่งคิว
แดนเซอร์อยู่ค่ะแดนเซอร์มึงหยุดก่อนแดนเซอร์
นั่นเลย
แดนเซอร์แดนเซอร์มึงอย่าอินเกินแดนเซอร์มึงลงมาก่อน
เก่งค่ะเชิญค่ะ
แดนเซอร์
ไปค่ะไปค่ะ
ใช่ค่ะเก่งมากค่ะ
เก่งค่ะขนาดพระยังคำนับให้กูเริ่มรู้สึกแย่กับตัวเองละเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะทุกคนเก่งมากค่ะ ยังไม่คนมีกวนตีนไปเราวิ่งหนีค่ะเราจะสนใจแอดมินหนีหนีหนี
ไม่ค่ะจบแล้วค่ะจบค่ะ
หนีหนีค่ะหนีกดท่าวิ่งกด emote วิ่งค่ะ
จบวิ่งจะท่าวิ่งจะท่าวิ่งอ๋อค่ะเราจบงานแล้ว
เราจะปล่อยให้เขาแดนคนเดียวไป
มึงเขาพาอ๋อนั่นมีลิฟต์มีลิฟต์
อ๋อมีรีบเปล่ามี
กดลิฟต์ลงทุกคนทุกคนต้องกดลิฟต์นะทุกคนกดลิฟต์
ทุกคนออกมาออกมาออกมาทุกคนมา
เอาลิฟต์ฉันไม่ได้อีก
เอ้านี่ป้าบันไดเหรอพวกเราติดอยู่ในนี้ออกไม่ได้
มึงออกไง ทุกคน respawn ทุกคนเกิดใหม่ทุกคนไปเกิดใหม่ทุกคน
ทุกคนตายหมด
คน respawn ครับ
เกิดใหม่
ตายหมดค่ะ ทุกคนตายหมดโอ้ยอะไรโหลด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 ชุดโหลดชุดโหลดชุด
respawn respawn respawn
เปิดให้หน่อยเปิด
เปิดให้หน่อยงับเปิดให้หน่อยงับ
มันจะเขาจะเปิดหรือเขาจะปิดขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
เนี่ยถ้าอ่ะเอา
เอ้า ความอะไร <laughs> มึงเหล่าคนกำลังบ้าคลั่งเอาอะไรนี่จะแต่งตัวเพราะกูจะ roleplay ทหารไงก็สมใจที่เจ้าของแบบต้องการไงโอ้โหอะไรของพี่ชายวะทุกคนนี่ค่ะยืนตามแค่ในช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางอันนี้นะคะแล้วก็ตรงสีเหลืองเว้นไว้นะคะเพราะเป็นที่ของเจ๊ก้องทุกคนค่ะเดี๋ยวพี่หมิวจะให้ทุกคนทำท่าตามนี้นะ
โอ้ ค่ะดูท่านะคะดูท่ายืนก่อนยืนทุกคนดูนะคุณต้องกดไหว้โค้งคำนับถอนใส่บัว แล้วก็กูไม่รู้เงินมึงก็เต้นพาเลทแล้วกันท่าสุดท้าย
1 2 3ท่าที่1ท่าที่ 2
ท่าที่สอง ท่าที่สาม
ที่ 3 ท่าที่ 4 เย้
ท่าที่สี่
ทุกคนเก่งมากค่ะ ขออีกรอบนะคะหนึ่งสองสามด้านที่หนึ่งคือ
ใช่ค่ะทุกคนเก่งอ่ะ สองสาม
กูแตกแถวเลยทีนี้ <laughs> แตกแถวเลยไม่แตกแถวกันหมดเลย วันนี้ก็ประมาณนี้นะ ซึ่งใครที่อยากเล่นกับพวกเราด้วยแบบนี้เนี่ย ก็กดติดตาม Roblox แป้งบอย01ไว้นะคะ แล้วก็กด Subscribe กดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็จะได้มาเล่นกับพวกเรานะจ๊ะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายเย้
เย้